เลิกแฟนเด็กโผล่ควงนักร้องดังเอ้ชุติมาอวดซีนหวานหนุ่มรุ่นน้องข้างกายแห่ลุ้นข่าวดีเปิดตัวรักใหม่ เรียกได้ว่าปิดฉากรักต่างวัยแล้วเอ้ชุติมายอมรับเลิกฟรองก์สุภกิจแฟนหนุ่มรุ่นลูกที่อายุห่างกันถึง สามสิบเอ็ด ปี หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า หก ปี หลังจากที่ระยะดูเหมือนว่าทั้งคู่จะผลัดกันโพสต์โสดและไร้รูปคู่มานาน จนหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเลิกรากันก่อนที่ภายหลังเอ้ชุติมาจะออกมายอมรับในที่สุดว่าได้เลิกรากันจริง หก ปีที่อยู่กับแฟนเราอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่ด้วยกันทุกวัน ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด พอช่วงเวลาที่ไม่มีเขาแล้วมันเคว้ง บ้านหลังเดิมเขาออกไปแล้วตรงนี้ ตรงนั้นก็มีเขา เราจะจำภาพเขาหมด เราก็เลยไม่เข้าบ้านหลังนั้นเลยถามว่าอะไรเป็นสัญญาณให้ทำใจมาปีหนึ่ง คืออย่างที่ออกรายการทุกรายการพี่เป็นคนตรงมาก บอกแล้วว่าด้วยวัยที่ต่างกัน สามสิบเอ็ด ปี ยังไงมันต้องมีวันนี้แน่นอน ด้วยเขาอยากจะมีครอบครัวจะอะไรของเขา แต่เราก็ไม่ได้นึกว่ามันจะเกิดขึ้นในปีนี้ มันเร็วเกินไป แต่เราก็ทำใจมาตลอด พี่เป็นคนขอเลิกเขาเอง คือตอนนี้เราไม่มีสิทธิ์ไปห้ามน้อง หรือไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งแล้ว เพราะน้องเขาเลิกกับเราแล้ว มันเป็นชีวิตของน้องแล้ว เพียงแค่เราห่วง ห่วงอยู่ห่างๆ อยากให้เขาเจอคนที่ใช่ คนที่ดี คนที่รักน้อง เหมือนที่เรารัก ชีวิตคู่มันมีอะไรหลายๆอย่าง มันมีเรื่องอนาคต เราก็บอกเขาว่ามันถึงเวลาแล้วเนอะ เขาก็คิดว่าพี่พูดเล่น หลังจากวันนั้นจนวันนี้พี่ก็ยังไม่เคยเข้าบ้านอีกเลย ล่าสุดทางด้านเอก็โพสต์คลิปหนุ่มหล่อรุ่นน้องคนใหม่ใน ไอ จี สร้างเสียงฮือฮาอีกครั้ง พร้อมร้องเพลงไปด้วยกัน โดยมีช็อตหวานมองตาร้องเพลงจนทำเอาหลายคนอดคิดไม่ได้จริงๆ ซึ่งหนุ่มหล่อคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นหนุ่มนักร้องเสียงดี บลูอินดิโก้ที่มีเพลงฮิตหลายเพลงเช่นเส้นบางๆ ถ้าฉันเป็นเขานั่นเอง และหากเลื่อนย้อนไปดูใน อินสตาแกรม ของเอชุติมาก็พบว่าเคยตามไปดูบลูอินดิโก้ร้องเพลงแล้วก่อนหน้านี้ ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเอชุติมาแค่ชื่นชอบในเพลงของบลูอินดิโก้หรือว่าจะมีเรื่องราวดีๆกันแน่คงต้องรอฟังเจ้าตัวชี้แจงอีกที ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ